สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมศาลาพระเครื่องมีเรื่องเล่ามาอีกแล้วนะครับสำหรับ พระพิฆเนศองค์เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับขจัดอุปสรรคทั้งปวงนะครับ แล้วก็ยังเป็นบรมครูของศิลปะ คนที่ทำงานประกอบอาชีพเกี่ยวกับศิลปะทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมเอาพระพิฆเนศ แต่ว่าไม่ใช่กรมศิลป์นะครับ อันนี้เป็น ของเทวสถานโบสถ์พราหมณ์นะครับ ซึ่งอยู่ตรงเสาชิงช้าเนอะถ้าใครได้เคยไปนะครับ ได้เคยไปกราบก็จะเป็น พิมพ์นี้เลยครับ เป็นเหมือนกับปางท่านจะเป็นปางนี้เลยครับ เป็นพระ พิฆเนศเก่าโบราณนะครับ สำหรับ พระพิฆเนศ องค์นี้นะครับ ที่เป็นพระผงเนี่ยนะครับ เป็นของ โบสถ์พราหมณ์นะครับ สร้างปี 2545 นะครับ ของโบสถ์พราหมณ์ที่เสาชิงช้าเนาะแล้วก็ ถือว่าเป็นรุ่นสำคัญมากนะครับของทางโบสถ์พราหมณ์นะครับ ซึ่งตอนนั้นเหมือนกับ สร้างขึ้นมาเพื่อหาปัจจัยบูรณะ แล้วก็ซ่อมแซมเทวสถาน โบสถ์พราหมณ์ทั้ง3หลังนะครับ ก็จะมีโบสถ์พระอิศวรนะครับ โบสถ์พระพิฆเนศแล้วก็โบสถ์พระนารายณ์นะครับ ซึ่งท่านพระราชครูพราหมณ์วามเทพมุนีนะครับ เป็นหัวหน้าคณะพราหมณ์ ท่านพระราชครู วามเทพมุนีเนี่ยนะครับ ก็ท่านก็จะเป็นแบบ ท่านเป็นสายพราหมณ์บริสุทธิ์นะครับ ดังนั้นเนี่ย พระที่พิธีที่ท่าน เข้าร่วมพิธีอย่างเงี้ยครับที่เป็นพระพิฆเนศผมจะชอบมากแล้วผมก็จะเก็บอันนี้ส่วนตัวเลยนะครับ เพราะว่า ได้มีโอกาสได้เจอท่านแล้วก็แบบท่านน่าเลื่อมใสน่าศรัทธามากนะครับ ในยุคเก่าๆตอนผมเด็กๆเนี่ย ก็ ถ้าปีใหม่ทุกคนจะนึกออกครับปีใหม่ก็จะมีผู้นำศาสนาต่างๆเนี่ยนะครับองค์สมเด็จพระสังฆราชหรือองค์ต่างๆที่เป็นศาสนาต่างๆ มาอวยพรปีใหม่นะครับ เวลาเราเขาดาว ในปีใหม่นะครับ ซึ่ง ท่าน ราชครู วามเทพมุนีเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของพราหมณ์นะครับ ที่มาอวยพรปีใหม่นะครับ ผมก็จะเห็นท่านในทุกๆปีในทีวีนะครับ ก็เกินไปยาวนะครับ มวลสารเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็จะมี ผงศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมดเลย แต่ว่าแบบเด็ดๆเลยนะที่ผมแบบจำได้คือมีกระเบื้องหลังคาโบสถ์ที่ชำรุด เนี่ยนะครับ แล้วก็ ทรายทับทิมผงธูปจากเมืองกาลาจีประเทศอินเดียนะครับ ผงไม้จันทน์ นะครับ แล้วก็พอกดเป็นพิมพ์พระเสร็จเนี่ยนะครับ เนี่ยพิมพ์เนื้อก็จะแบบไม่ค่อยเหมือนกับที่เราเคยเจอกันเนาะ นี่จะ โฟกัสยากหน่อยเพราะว่าองค์พระจะขาวจั๊วเลยครับ ก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็มาแช่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จาก3แหล่งนะครับก็คือ น้ำมนต์สมโภชกรุงเทพนะครับ220ปีนะครับ น้ำมนต์เทวสถานโบสถ์พราหมณ์100ปี น้ำจาก แม่น้ำคงคานะครับประเทศอินเดียนะครับแล้วก็มีพิธีเทวาภิเษกนะครับโดยพราหมณ์ ไทยพราหมณ์อินเดียเหนือนะครับพราหมณ์อินเดียใต้ และพิธีมหาพุทธภิเษกจากพระสงฆ์นะครับ จากหลายๆนิกายนะครับทั้งมหานิกายธรรมยุตินิกายรามัญนิกายนะครับ ก็สำหรับครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกเนี่ยผมขออนุญาตอ่านดีกว่าครับมันเยอะจริงๆสำหรับรุ่นนี้เนี่ย นะครับรุ่นนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ก็จะมี หลวงพ่อไพบูลย์วัดอนาลโยนะครับ ที่พะเยาเนาะแล้วก็ จะมีหลวงปู่หลวงวัดป่าสำราญนิวาสนะครับ จังหวัดลำปาง มีหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงหลวงปู่หงษ์ นะครับ สุสานทุ่งมน หลวงพระอาจารย์สิงห์ทน วัด พุทธชินราชนะครับ อันนี้ยากแล้วครับ <laughs> ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ พุทธชิโนฮิล แคลิฟอร์เนียอ๋ออันนี้คือพระอาจารย์สิงห์หนนะครับ วัดพุทธชินราชพุทธชิโนฮิลแคลิฟอร์เนียนะครับแล้วก็ มีพระสมุหชัน ก็คือหลวงพ่อชำนาญนะครับวัดบางกุดีทองนะครับ หลวงพ่อวิชาญวัดปลกยานาวา นะครับพระครูปราโมทสารคุณวัดบางตะไนพระครูเมตตาธรรมคุณวัดโพเลื่อนนะครับ ก็ นี่คือ ทั้งมวลสารทั้งพิธีปลุกเสกนะครับทั้งพิธีพราหมณ์พิธีพุทธอันนี้เนี่ยผม ถ้าพูดถึงแบบพิธีครบๆเนี่ยผมต้องยกให้รุ่นนี้เลยนะครับ สำหรับเนื้อหามวลสารเนี่ย นี่ครับเนื่องจากมีการแช่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ตามประวัติที่ได้บอกนะครับก็จะ เดี๋ยวนะครับไม่ค่อยสว่างเลย พอพระเป็นเนื้อขาวบริสุทธิ์เนี่ยก็จะส่องยากหน่อยนะครับแต่จริงๆก็ยังมีเห็นมวลสารข้างในนะครับแล้วก็มีคราบน้ำมนต์ อยู่นะครับซึ่งเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ สำหรับ พระพิฆเนศที่ออกด้วยวัดโบสถ์พราหมณ์เนี่ยครับผมเชื่อว่า พุทธคุณกับบารมีนี่คือแบบ เต็มๆนะครับสายมูสายพระพิฆเนศเนี่ย ไม่ควรพลาดรุ่นนี้เลยนะครับผมก็เลยอยากจะเอามาเผยแพร่ทุกคนได้ทราบกันนะครับสำหรับ พระรุ่นนี้หลายคนถามผมมาส่วนตัวว่าเอ๊ะผมมาทำคลิปนี่คือจะออกให้บูชาหรือเปล่าอันนี้ยังนะครับ ก็เอามาให้ทุกท่านได้ทราบก่อนว่าเอ้ยจริงๆ พระ เหล่านี้เนี่ยเห็น ราคาไม่แพงเนี่ยแต่จริงๆพุทธคุณท่านแบบสุดยอดเลยนะ เนี่ยครับเนื้อหามวลสาร สุดยอดพิธีนะครับ ครบทุกสูตรนะครับ สำหรับองค์พระพิฆเนศวัดโบสถ์พราหมณ์นะครับ ถ้าหากว่าใครเห็นกล่องเดิมๆมากล่องก็เดิมๆจะเป็นกล่องกระดาษนะ ธรรมดานะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบารมีองค์มหาเทพองค์พระพิฆเนศนะครับ ช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาดูแลทุกท่านให้ประสบแต่ความสำเร็จกิจการการค้ารุ่งเรืองนะครับสำหรับผู้ที่รับชมสำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ